ตุ๊กแกไผ่สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าของร้านตุ๊กแกไผ่ทุกคนเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นFC นะคะ ทาง Facebook นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ หากใครได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น แม่บ้านเหล่าริ้วค่ะ เหล่าริ้วเตรียมที่จะยิงแคร่นะคะ แม่บ้านจะเป็นถ้าหากว่างานเร่งหรือว่า งานค่อนข้าง รีบเร่งอย่างเงี้ยค่ะ แม่บ้านจะเป็นคนเหลาริ้วนะคะ แล้วก็จะยิงริ้วเองเลยค่ะ เพราะว่า ช่างจะทำงานไม่ทันนะคะ เราก็จะเป็นคนทำงาน ช่วยนะคะ สินค้าของเรานะคะ ทุกรูปแบบทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าท่านใดสั่ง ไม่ต้องกังวลว่าทางร้านจะใช้ไม้อ่อนนะคะ เพราะว่าร้านเรานะคะ จะไม่ได้ซื้อไม้ยกรถนะคะ เราจะไปเลือกไม้หาตัดเองค่ะ ลูกค้าหมดกังวลได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คำว่ามอด มอดกินไม้ไผ่ มอดเจาะไม้ไผ่ มอดจะไม่กินไม้อ่อนหรือว่าไม่กินไม้แก่ไม่ใช่นะคะ ไม้ไผ่หากมอดจะลงหรือมอดจะกินนะคะ มันจะขึ้นอยู่ที่ความหอมหรือว่าขึ้นที่กอของลำไม้ไผ่นะคะ แล้วแต่กอแล้วแต่ลำนะคะ บางลำอ่อนๆก็ไม่กินนะคะ บางลำแก่มากๆก็กินค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะ ว่าลำอ่อนไม้จะกินลำแก่มอดไม่กินไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเราทำไม้ไผ่กระท่อมไม้ไผ่อะค่ะ มายาวนานแล้วค่ะทำมา 7-8 ปีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งทำนะคะ เราเลือกสรรไม้แก่ทั้งนั้นทำลูกค้าไว้ใจหรือวางใจได้ค่ะ สินค้าของเรานะคะ หน้าร้านจะอยู่ที่บ้านโนนทอง ตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นค่ะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ จะเป็นเบอร์ 0955967942 แล้วก็ 0610707611 ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถ inbox มาได้นะคะ Facebook ตุ๊กแกฟาร์มแพะนะคะ หรือว่าจะเป็นเพจทางร้าน ชื่อเพจว่าร้านตุ๊กแกไผ่นะคะ ช่อง YouTube ก็จะชื่อร้านตุ๊กแกไผ่เช่นกันค่ะ ลูกค้าสามารถ ดูผลงานดูรีวิวที่เราส่งสินค้าได้ ว่าเราส่งจริง ส่งจังทำงานสวยเก๋ยูเลกาไม่เทงานลูกค้านะคะ แล้วไม่เคยรับมัดจำแล้วไม่ส่งสินค้าไม่เคยสักครั้งเลยค่ะ ลูกค้าสามารถดูรีวิวของเราได้ มั่นใจได้นะคะ แม่ค้าจะพูดเยอะพูดมากไปหน่อยนะคะ แต่ว่ามีความจริงใจค่ะ อยากจะแนะนำสินค้าดีๆ สวยๆให้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าซื้อไปไม่ใช่ปี 2 ปีแล้วจะเซจะหักไม่ใช่นะคะ สินค้าของเรารูเจาะไม่หลวม ใช้ไม้แก่ทำนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ